เนาะ เราเห็นรถมอเตอร์ไซค์ตรงเตบ รถเลื่อยมาเป็นนู่น รถจะตุกมาตอมตู้
เดี๋ยวไปไหน จะไปไหน
ก็กลับมาบ้าน
กลับมาบ้าน
ใครปาดเต็ด แล้วก็เอ๊ะก็ไปได้ ก็เห็นของเล่นตีของเล่น
ของเล่น ใครซื้อของเล่น
อีฟตัวตี
อีฟคนซื้อของเล่น
เออ
แล้วพี่ชี่ไม่ซื้อเหรอ
เตี้ย
ซื้ออะไรล่ะ
ตีของเล่น ตีของเล่นป้า แล้วก็ตีกัน แล้วก็ตีของเล่นนี้แยะ
ซื้อของเล่นเยอะแยะ
ที่ไปแม่
เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ
ตั้งแต่ก็แต่งวิธีของแล้วแต่ก็หายไปแล้ว
เอา เขาไปขายของแล้วเอาตังค์มาแต่ไหนวะ
โอ้ ไปขายของได้แต่ตังค์ แล้วที่นี่ แล้วที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ แล้วที่นี่ กลับมาบ้าน ก็ตีกงเลยที่นี่ก็กลับมาบ้านแล้วปีน
อืม
แล้วปีนหาหนูไม่เตะเนาะ แล้วก็รีบๆกลับมา
อ๋อ ยายพิมพ์หาไม่เจอ
ยายไปกันแล้วนอนแล้วก็
เอา ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็กลับมา ปีนหาหนูไม่เจอ
เอา
หนูเตะ โดด โดด โดด
เอา
เก็บตรงนี้ก่อน
ไปไหนอีกอะ
มาเก็บ